ไอ้ก็มีเนาะ
แต่ว่าส่วนมากสิมีแต่
อันนี้ก็เจ้าอยากลงแล้ว คือคนสิมาแต่เช้า นี่โอ้คักมาเบิ่งยามยามมื้อเช้าสิคักกว่านี้บ่
นี่สิมันก็ตายบ่นำบ้านเรา หลายตาย
เออ ไอ้ตามันบอกไปเบิ่งว่าแต่ข้อยจังสังเกต อิหยัง เอาแม่ว่า มันคือมีแต่ต้นยางแถวว่าซั่น ยึดอยู่อันเห็นไปสกายวอล์กว่านะ เจ้าปลูกรถไถก็เจ้าไถได้จังไดวะ เฮ็ด
เอาแม่นแล่น
เอาก็เจ้าปลูกอะแหม อีนายนั่นก็ยังนั่งกรีดอยู่ แม่นแล้วยืนกรีดว่าได้นะแต่แล้วนั่งจงๆแล้วนั่งอย่างนั้น ต้องแม่นจังแม่นยกเติบบ่เด้อ
แต่ว่าตอนลงบ่เท่าใดเนาะ
ลงนี่สิบ่ปันพอขึ้นว่าขึ้นนี่โอ้ย
โอเคซาซี
พูดแต่ไทเฮาตัวนั้น
อันใหญ่อันสูงที่พุ่นไปขั้นแรกบ่ไปขั้นแรกกันไปขั้นแรกสามสามสี่ขั้นสองกันขั้นสาม
โต้ล่มเลยลูกยืนโต้ล่ม
หลานข่อยยาก
เอาว่ามันหดมันบ่หำมา
ขึ้นไปฮอดโอ้ย แต่ป่ายังวิ่งเลย
เข็มวินอยู่ขี้มาพวก
แม่มากกับประเทศลาวบอกก็ได้ของลาวมาขาย เอาพ่อแม่เจ้าขายอยู่สมุทรแดงขายเอามาให้
เขาส่งมาเขาส่งไกลป่ะ
เนี่ยขายไว้ในแถว
ไอ้โสแล้วนี่ชวนอีกอยู่นี่ ชวนอยู่อีกคืนหนึ่ง เพราะว่ามื้ออื่นมันวันครู
อ๋อโอ้มื้อ